คุณรู้จักแม่ของคุณดีใช่ไหม แต่ถ้าสักวันหนึ่ง คุณมองเธอ แล้วรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่แม่ของคุณ คุณเห็นใบหน้าเดียวกัน แต่ความรู้สึกนั้นหายไป นี่คือ Capgras Delusion อาการที่ทำให้คุณเชื่อว่า คนที่คุณรักที่สุด ถูกแทนที่ด้วยตัวปลอม คุณแน่ใจเหรอ ว่าไม่มีใครกำลังดูคุณอยู่ คุณเริ่มรู้สึกว่า ทุกคนในชีวิตคุณกำลังแสดง คนรอบตัว คนที่เดินสวนกัน หรือคนที่อยู่ตรงหน้า ทุกคนกำลังจ้องมองคุณ โลกนี้ไม่ใช่โลกจริง มันคือฉากถ่ายทำ นี่คือ The Truman Show Delusion อาการที่ทำให้คุณเชื่อว่า คุณคือดารา และโลกทั้งใบกำลังจับตามองคุณ คุณเคยมองสิ่งรอบตัว แล้วรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปไหม มีอาการที่ทำให้คุณมองโลกผิดเพี้ยน ประตูที่คุณเคยผ่านทำไมมันเล็กลง แล้วตอนนี้มันก็ยืดออก นี่มันที่ไหนกันแน่ นี่คือ Alice in Wonderland Syndrome อาการที่ทำให้การรับรู้ของคุณผิดเพี้ยน ตอนนี้คุณไม่รู้แล้วว่า โลกที่คุณอยู่ มันใช่โลกของคุณจริงหรือเปล่า คุณแน่ใจแล้วว่า ไม่ใช่เขาที่กำลังมองคุณอยู่ มีอาการที่ทำให้คุณเชื่อว่า ใบหน้าที่เห็นทั้งหมดนั้นเป็นหน้ากาก คนที่เดินผ่าน ผู้ชายตรงหัวมุมถนน หรือคนที่เดินตามหลัง ทุกคนคือเขาคนนั้น คนเดียวกัน ที่กำลังปลอมตัวมาตามล่าคุณ นี่คือ Fregoli Delusion โลกที่ไม่มีใครเป็นคนแปลกหน้า ไม่มีทางหนี ไม่มีที่ซ่อน เพราะเขาคนนั้น หาคุณเจอแล้ว คุณจำบ้านที่คุณอยู่ตอนนี้ได้หรือเปล่า มีอาการที่ทำให้คุณเชื่อว่า สถานที่ที่คุณอยู่ ถูกคัดลอก มันเหมือนบ้านคุณ แต่ความรู้สึกมันไม่ใช่ นี่คือ Reduplicative Paramnesia ความหลอนที่สมอง สร้างโลกเสมือนที่คุณคุ้นตา แต่ไร้ซึ่งทางออก บ้านที่คุณคิดว่าปลอดภัย ตอนนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะ
คุณรู้ไหม ผมไม่ได้หายใจมานานแล้ว ไม่มีเลือดไหลเวียน ไม่มีเสียงหัวใจ เป็นแค่ความว่างเปล่า ที่บังเอิญยังเคลื่อนไหวได้ ผมอาจจะไม่มีอยู่จริง หรือโลกใบนี้ มันก็ไม่มีอยู่จริง นี่คือ Cotard Syndrome ความทุกข์ทรมานที่ผมต้องเผชิญกับมัน ถ้าคุณรู้สึกเหมือนผม พาคนที่คุณรักมาอยู่เคียงข้างคุณนะ
คุณจำเสียงของตัวเองได้ดีแค่ไหน วันหนึ่ง จู่ๆคุณก็พูดภาษาไทย ด้วยสำเนียงที่ไม่ใช่ของคุณ มันไม่ใช่การแกล้ง ไม่ใช่การอำ แต่สมองส่วนการพูดของคุณ ถูกแทนที่กับใครก็ไม่รู้ คุณพยายามอธิบายสักแค่ไหน ก็ไม่มีใครเชื่อ ตัวตนทางภาษาของคุณได้หายไปแล้ว นี่คือ Foreign Accent Syndrome ความหลอนของการมีชีวิตอยู่ ด้วยเสียงของคนอื่น ตอนนี้เหมือนคนที่อยู่ข้างในตัวคุณ อยากจะพูดอะไรออกมาบ้างแล้วล่ะ ความเงียบ คือสิ่งที่คุณต้องการที่สุดเวลาพักผ่อนใช่ไหม มีอาการที่ทำให้คุณกลัวการนอนหลับ เพราะสมองของคุณพร้อมจะทรยศคุณด้วยเสียง มันไม่ใช่เสียงจากในห้องนอนคุณ ไม่ใช่เสียงจากข้างนอกบ้าน แต่มันดังอยู่ในหัวของคุณเอง คุณตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด จะข่มตาหลับก็ทำไม่ได้ คุณไม่ได้ฝันร้าย เพราะยังไม่มีโอกาสฝันด้วยซ้ำ นี่คือ Exploding Head Syndrome ความรุนแรงทางเสียง ที่โจมตีคุณทุกเวลานิทรา ลองปิดลำโพงดูสิ คุณได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า คุณไว้ใจ สัญชาตญาณของตัวเองได้แค่ไหน ความอยากกินที่ผิดปกติ วัตถุที่ไม่ใช่อาหาร กลายเป็นสิ่งที่ต้องการ คุณมองเห็นอันตราย แต่ร่างกายของคุณไม่เข้าใจ ความอยากนั้นอยู่เหนือการควบคุมทั้งหมด นี่คือ Kluver-Bucy Syndrome ภาวะที่สมองสูญเสียการควบคุมความอยากทางปาก โทรศัพท์ในมือคุณ สมองคุณยังแยกแยะได้ใช่ไหม คุณแน่ใจหรือว่า ร่างกายนี้เป็นของคุณ มีอาการที่ทำให้มือข้างหนึ่งไม่ยอมฟังคำสั่ง มันมีเจตนาของตัวเอง คุณพยายามจะจับมันไว้ แต่มันไม่ฟังเสียงของคุณ ยิ่งคุณขัดขืน มันก็ยิ่งทำตามใจ หรือว่ามันมีใครคอยชักใยคุณอยู่ นี่คือ Alien Hand Syndrome ความหลอนที่ร่างกายของคุณ มือข้างนั้นทรยศคุณจนถึงที่สุด สมองของคุณ ตอนนี้มันไม่ฟังอีกต่อไปแล้ว หรือบางที เจ้าของมือตัวจริง อาจกำลังควบคุมมันอยู่ จากความมืดอันไกลโพ้น